วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับกับโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับซึ่งทางด้านของนายอำเภอจอมบึงนะครับได้มาเป็นประธานในการทำกิจกรรมและก็วันนี้ครับสครห้าราชบุรีของเราก็ได้มาจัดบูธนิทรรศการให้ความรู้ในเรื่องของลูกน้ำยุงลายนะครับเรื่องของโรคไข้เลือดออกก็จะมีกิจกรรม นะฮะมาร่วมใน นิทรรศการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างของยุงลายนะครับแล้วก็ มีการนำเรื่องของ ทรายอะเบตนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยกันป้องกันนะครับไม่ให้ถูกยุงกัดมาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ ครับในส่วนของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ห้าจังหวัดราชบุรีวันนี้มาจัดบูธกิจกรรมนะครับมีอะไรบ้างมาติดตามรับชมกันครับวันนี้ทางสครห้ามีอะไรมาบ้างครับผม
ครับก็วันนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมบูธนิทรรศการของโรคไข้เลือดออกนะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการรณรงค์ในพื้นที่ด้วยนะครับในโครงการจิตอาสาเนาะ
อืมครับ
ทีนี้ก็ วันนี้ที่มาจัดเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของลักษณะของตัวยุงด้วยครับว่า
อืม
ยุงแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วก็ยุงที่นำโรคไข้เลือดออกของเราในพื้นที่นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็
ครับ ครับ
ก็จะมี ดูตัวยุงตัวเต็มวัยนะครับผ่านใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับก็จะมี
อืม
วันนี้ที่เอามาให้ดูก็จะเป็นยุงลายบ้านนะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญสำหรับในที่เป็นพาหะนำโรคของโรคไข้เลือดออกนะครับแล้วก็รวมถึงโรคไข้ไวรัสซิก้า
อืม อันนี้ เป็นเป็นพาหะสำคัญเลยตัวนี้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับในเรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วก็ โรคติดเชื้อไวรัสซิก้ารวมถึงไข้ปวดข้อยุงลายนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มาตัวที่สองเนี่ยครับจะเป็นยุงก้นปล่องซึ่ง
อันนี้จะเป็น ยุงก้นปล่อง
ในพื้นที่ตรงอำเภอจอมบึงเนี่ยครับก็ยังมีในเรื่องของมาลาเรียอยู่นะครับเราก็เลยเอาตัวยุงก้นปล่องเนี่ยครับเป็นกลุ่มกลุ่มยุงก้นปล่องเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่ที่นี่ดูนะครับเพื่อที่ได้เห็นว่าเป็นลักษณะอย่างไรมีความแตกต่างจากยุงลายบ้านที่นำโรคกลุ่มโรคติดต่อนำโดยยุงลายได้อย่างไรอะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืมครับส่วนตรงนี้ตรงนี้จะเป็น
ตรงนี้จะเป็น ในเรื่องของระยะของลูกน้ำครับซึ่ง
ลูกน้ำ
ปัจจุบันนะครับคือค่อนข้างจะมีคนเข้าใจผิดในเรื่องของลูกตัวยุงลายยุงลายบ้านแล้วก็ยุงรำคาญเราเลยเอาข้อสังเกตในเรื่องของตัวลูกน้ำยุงลายนะครับ
ครับ ครับ
ยุงลายบ้านแล้วก็ตัวยุงรำคาญเนี่ยมาให้ คนที่นี่เห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงในเวลาเราจะสำรวจลูกน้ำเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะสามารถแยกตัวลูกน้ำทั้งสองชนิดเนี่ยออกนะครับแล้วก็รวมถึงการกำจัดชีวภาพทางชีวภาพโดยใช้ลูกน้ำยุงยักษ์เนี่ยครับ
อืม อื ม
ในการกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญแล้วก็ลูกน้ำยุงลายครับ
เป็น อ๋อก็คือลูกน้ำยุงยักษ์เนี่ย
ใช่ครับ
สามารถที่จะมาเป็นเป็นตัวที่จะกำจัดทั้งลูกน้ำ
เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดลูกน้ำตรงนี้ได้ด้วยโอ้โอเคครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็จะมีรวมถึงของวงจรชีวิตนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ตัว
อันนี้เป็นวงจรชีวิต
ใช่ครับในตั้งแต่ระยะไข่
อืม
จนถึงลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโม่งแล้วก็
ครับ
ตัวเต็มวัยครับ
อืม
ซึ่ง จะมีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นไข่ อันนี้เราจะขยายใหญ่เป็นตัวนี้นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือไข่
อันนี้เป็นไข่ที่ยุงลายเขาจะวางไข่อะครับจะมีลักษณะเป็น
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ
ประมาณนี้ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นไข่นะฮะ โอเคครับ ได้ละเอาละแล้วก็ยังมีความรู้ในเรื่องของโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับที่ไม่มีมาฝากวันนี้มีมีทรายมาแจกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมีทรายมาแจกด้วยครับเป็นทรายกำจัด ลูกน้ำนะครับแล้วก็รวมถึงยาทากันยุงครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็ได้มีการแนะนำวิธีการใช้ทรายด้วยครับว่า เอ่อเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างไรได้ถูกต้องนะครับเอ่อเราจะสามารถใส่ปริมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมต่อการกำจัดนะครับรวมถึงการใช้ยาทากันยุงด้วยว่าระยะเวลาที่ใช้เนี่ยใช้ได้ถึงเอ่อกี่ชั่วโมงแล้วก็รวมถึงว่าเราจะต้องสามารถทาซ้ำในช่วงในเวลาไหนได้บ้างด้วยครับ
อืม ครับผมเอาละวันนี้ก็ครบถ้วนสุดท้ายอยากให้น้องแม็กฝากนิดนึงถ้าอยากประชาชนอยากจะปลอดภัยจากเรื่องของโรคไข้เลือดออกเนี่ยต้องปฏิบัติตัวอย่างเอาแบบง่ายๆเลยครับ
ได้ครับก็ตามมาตรการของกรมควบคุมโรคเลยครับที่ได้ประกาศออกมาก็คือห้ามภาพตามมาตรการห้าปหนึ่งขอนะครับได้แก่ปิด เปลี่ยนปล่อยปรับปฏิบัติและการขัดไข่ยุงลายครับรวมถึงมาตรการสามเก็บสามโรคครับ
อืม
ได้แก่เก็บบ้านเก็บน้ำแล้วก็เก็บขยะนะครับเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อนำโดยยุงลายครับ
ครับผมเอาละขอบคุณครับผม
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทรงพระร่มเกล้า ของ
ในตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ทางท่านนายอำเภอนะครับได้พาคณะจิตอาสาที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเดินขบวนรณรงค์นะครับไป สำรวจในเรื่องของแหล่งเพาะ พันธุ์ยุงลายนะครับแหล่งที่อยู่ในเขตตลาดของด่านทับตะโกนะครับ